ประทับใจตอนที่เขา
อือฮึ
ถามว่าเด็กตอนที่มีเลือดออกเขา
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพจมานสันติเวชสกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นเฟิร์นค่ะ
ครับสรัญพัฒน์สันติเวชกุลครับพี่หมีครับ
ปล่อยมีน้องมานานหรือยังคะ
ก็ร่วม10ปีเนาะระยะสัก6-7ปีแล้วชักเริ่มว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยได้ไปติดต่อหลายๆที่เหมือนกันครับเขาก็เริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องระบบมดลูกว่าปีกมดลูกน่าจะมีปัญหา
รู้สึกอบอุ่นเหมือนครอบครัว
เออมา พอมาที่นี่แล้วก็กลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่ทำไมรู้สึกว่า มันเหมือนครอบครัวเหมือนบ้านแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอุ่นใจนะถ้าจะทำที่นี่
ใช่ พี่ๆพนักงานน่ารัก
น่ารักทุกคน
น่ารักมากทุกคน
ฮะมันก็เลยรู้สึกประทับใจว่าอ่ะถ้างั้นเราตัดสินใจที่นี่แล้วกัน
แล้วก็ของกินเยอะด้วย
ในส่วนของผมเองไม่มีปัญหาอะไรจากที่เข้ากระบวนการในการตรวจต่างๆแข็งแรงดีของเขามีปัญหาเรื่องของปีกมดลูกมีปัญหาทำให้ไข่ไม่สามารถเข้ามาที่
แข็งแรง ใช่ค่ะ สองข้าง
มดลูกได้คือเนื่องจากปีกมดลูกใช้ไม่ได้ทั้งสองอันเลย ก็เลยจำเป็นต้องเอาออก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็กระบวนการเก็บไข่เราก็เลยใช้เวลานานอยู่พอสมควร
แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าตัดปีก คือเรายังสามารถผลิตไข่ได้
ที่นี่ก็เราก็เลยฝากไข่ที่นี่นานอยู่พอสมควรอยู่เกือบกี่เดือนนะมีนาปีที่แล้วอ่ะ
เกือบ10 เดือน
พฤศจิกาธันวาเนอะ ถึงได้เริ่มมาทำกันอีกทีหนึ่งในการที่เข้าสู่กระบวนการครับ อยากพูดถึงกระบวนการตอนเก็บไข่เนี่ยเป็นอะไรที่ คุณแม่ต้องเข้มแข็งเพราะต้องฉีดกระตุ้นไข่ฉีดไปน้ำตาไหลไปแต่ว่าด้วยความตั้งใจที่อยากจะมีลูกนะเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้ทางนี้ก็แนะนำเวลามีปัญหาอะไรสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาไลน์ไปก็ตอบมาทุกครั้งอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่ามีคนคอยช่วยดูแลเรา22ถ้าจำไม่ผิดแล้วเราก็ค่อยๆคัดกันเรามีที่ใช้ได้เนี่ยมากกว่า10ฟองในเซต10ฟองนี้เราก็คัดสรรที่ดีที่สุดมา
อืม ใช่ 4 หรือ5จำไม่ได้ ไม่กล้าน้ำตาไหลอายหมอ
<laughs> ก็ตื่นเต้นครับก็จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่รอคอยมาร่วม10ปีเนาะ
ตื่นเต้น ใช่เราคอยมา10 ปี
แล้วก็เห็นเขามีเขาเรียกว่าหัวใจ ที่เต้นเราก็เพราะว่าตอนช่วงก่อนที่จะถึงวันที่จะมาตรวจเรื่องอุลตราซาวด์หัวใจเลือดออก เราก็เป็นห่วงว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เครียดมากตอนนั้นแต่ว่า คืนนั้นก็ติดต่อมาทันทีนะ
ใช่ก็คือหมอก็ให้เข้าพบทันที
แล้วก็คุณพยาบาลก็คอยแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจปลาบปลื้มใจมากครับ
น้องก็เลย ปลอดภัย ประทับใจตอนที่เขา
อือฮึ
ถามว่าเด็กตอนที่มีเลือดออก
ครับ
เขารู้สึก
เป็นห่วงไปด้วยใช่ไหม
เขาเลยตื้นตันใจ ระยะเวลาในการดูแลตลอดทั้งการฝากไข่แล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้อ่ะคือพี่เขาเหมือนให้ความห่วงใย
คือจริงๆก็คือมันเหมือนกับ มีคนที่คอยดูแลเราอยู่ตลอดเวลาสถานที่สวยงามสะอาด
แล้วก็รู้สึกปลอดภัยอ่ะ
ปลอดภัยดูแล การที่เป็นกันเองหรือว่าการให้ความมั่นใจในการที่ดูแลเราจะเป็นยังไงแต่สำหรับที่นี่พิสูจน์มาแล้วว่าสำหรับเราเป็นที่ที่ดีที่เราเลือกให้กับครอบครัวเราครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ยังสงสัยว่าจะทำที่ไหนผมว่าน่าจะลองเข้ามาดู